สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาฉีดผักหวานนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยน้ำนะคะก็คือสามศูนย์หนึ่งตัวนี้นั่นเองนะคะสามศูนย์หนึ่งนะคะก็จะทำให้ต้นผักหวานเนี่ยแตกยอดได้ดีนะคะเห็นไหมคะแตกยอดตั้งแต่โอ้โหโคนขึ้นมาเลยนะคะเห็นไหมคะว่าทำให้ยอดนี้แข็งแรงนะคะช่วยในเรื่องเพี้ยหนอนกอรากเน่าโคนเน่านะคะทำให้แมลงไม่ค่อยมารบกวนนะคะก็คือสามศูนย์หนึ่งตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นปุ๋ยน้ำนะคะใช้ได้ทุกพืชเลยนะคะไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือสามศูนย์หนึ่งนะคะดิฉันจะผสมใส่กับป๊อกกี้ตัวนี้นะคะ ถ้าใส่กับป๊อกกี้ตัวนี้นะคะแค่ช้อนกาแฟนะคะก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มเลยนะคะแล้วเราก็จะฉีดไปเรื่อยๆนะฉีดเป็นฝอยๆนะคะฉีดไปให้ทั่วเลยนะคะจะทำให้ ผักหวานนี้นะคะเห็นไหมคะว่าแตกยอดได้ดีมากเลยนะคะเห็นไหมคะยอดจะเยอะนะคะนี่จะแข็งแรงด้วยนะทำให้ ลำต้นเนี้ยแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตทนแดดทนร้อนนะคะท่านใดสนใจนะคะรีบทักมาเลยนะคะหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ